DFC ทุกท่านนะคะ
นิ่งนิ่ง
ดีต้อนรับสู่ช่องสีดอขุนเงินนะคะ
นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่ง โอ้
เดี๋ยววันนี้ควาญรักจะพาน้องขุนไปเดินออกกำลังกายนะคะ
นิ่งนิ่ง
เดี๋ยวปัดตัวก่อน ปัดดินออกก่อนนะคะ <laughs> ลุกแล้ว
นอนลงนอนลงรับลงแม่
จะปัดดินออกแล้วก็ไปอาบน้ำ
คุณต้นไส้มือขึ้นครับ
อาบน้ำแล้วก็ไปเดินออกกำลังกายกันนะคะ
ใส่สีอย่างยาครับต้องรอคิวครับ โคตรแก่ไก่เพิ่นเอาน้ำใส่ถัง สิไปให้พญายทองคำครับ เดี๋ยวให้คุณเงินกินหญ้าค่ะ
เดี๋ยวน้องขุนกินหญ้ารอก่อนนะคะ ควานแจ็ค กำลังเตรียมน้ำไปส่งให้พ่อใหญ่ จะไปไหนนะ ไปกินน้ำแล้ว เดี๋ยว
เยี่ยมโล
นี่ควานแจ็คก็
โจ
เอาน้ำไปให้พ่อใหญ่นะคะ ส่วนน้องขุนก็เดินไปกินเองนะคะ
มา
ไป หญ้าสวยนะคะ อันนี้เป็น ใบไผ่
เงิน
มีคนมาตัดไว้
ว้าว
ขุนเงินกิน ใบไผ่นะคะ ตัดไว้พอดีเลย ได้กินพอดีนะคะ
มาคนมา เร็ว มา
<laughs> ยังอยากกินอยู่นะคะ ปล่อยให้เขากินนะคะ
มาลามากินน้ำเร็ว มาลามา มา
นิ่งนะคะเฉย ทำเป็นหูทวนลมนะคะน้องขุน พรุ่งนี้เตรียมออกงานอีกแล้ว ได้ไปเจอสาวๆบ้านทลาดอีกแล้วน้องขุน ช่วงเวลาแห่งความสุขของขุนเงินนะคะ ก็คือการได้ยืนกินหญ้าอย่างสบายใจนะคะ ตอนเย็นๆบรรยากาศไม่ร้อน <laughs> ใบไผ่ของชอบนะคะ ของชอบน้องขุนเลย ปล่อยให้เขากินไปเรื่อยๆนะคะ เป็นยังไงควาญรักแผลน้องขุน
ดูก่อนครับ
นี่มาดูหน่อยสิ
อ๋อ
แผล
แผลเริ่มตื้นขึ้นมาแล้วครับ
เพราะว่าอายุน้อย
เริ่ม ครับ
แผลก็หายเร็วนะคะ
เป็นแผลฝีครับ ถ้าช้างอายุขนาดนี้ก็แป๊บเดียวครับหาย แต่ถ้าเป็น ช้างอ่ะ แก่ๆนะครับอายุเยอะๆก็จะหายาก
ค่ะ
มาไปไหน
ไปไหนน่ะ
มาเร็ว เดินล่อนเลยล่อนเลยล่อนเลยมา
<laughs>
มา ลงมา เร็ว มา
หน้าเขาไปโดนอะไรมานาน
ดูต้นไม้ครับ
ถูต้นไม้
มา
เดี๋ยวพาไปกินน้ำ
โอ้ย
อยากดึงเอง ดึงเองกินเอง
กินเอากินเอาน้ำน่ะ
<laughs> วันนี้ควาญรักก็ติดงานนะคะ ไปช่วย เตรียมงาน ก็เลย ไม่ได้มาเล่นกับน้องขุน มันกินน้ำท้องก็จะเริ่มตึงนะคะ <laughs>
นี่ครับเราก็ต้องให้กินสายยางนะครับผมเพราะว่า ไม่มีแหล่งน้ำนะครับต้องกินน้ำสายยางแบบนี้แหละครับ เวลาเราจะไปลงไปอาบนี่ก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นสระประปา แหล่งน้ำก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแต่อยู่ไกลครับ ต้องใช้เวลาเดินเป็น ชั่วโมงไปกลับนะครับ เราก็ต้องให้น้องได้กินน้ำสายยางแบบนี้แล้วก็อาบสายยางครับ
ค่ะ กินแบบนี้อาบแบบนี้ค่ะ ก็ขอจะให้มีน้ำนะคะ ค่ะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจพวกเราตลอดมานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ